ครับ
แม่นบ่ได้ให้หลายที่ซุ่มมัน
บ่ให้หลายเด้
เด้ปูเพิ่นแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะแต่ละปี
แม่
3ปีที่แล้วก็บ่พลาดเด้อ
ใช่หรือก็
3ปีที่แล้วบ่พลาด
เชียงไทยก็เป็น
เชียงไทยก็คิว
คนที่มา
บ่พลาดแบบใดค่ะ
บ่พลาดก็หมายคือว่าเขา
เขาทุกปี
แม่นครับ
หมายความว่าเลขดอนนี่เขาทุกปี
เขาทุกปี
ได้โชคก้อนใหญ่สุปีป่ะจ้ะ
ทำเฮาได้เว้าเอ่ยออกมาจากวาจา เอ่ยออกมาจากวาจาจากกวนจ้ำ
ค่ะ
คือเพิ่นมองความคิดเห็นว่ามอง
เพิ่นมาบัดมันดาในสมองผู้กวนจ้ำมันได้บอกออกมาตามนั้น
คันเฮา
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ค่ะ FC นะคะเดี๋ยวจะพา FC นะคะไปดูตัวเลขแนวทางนะคะว่าดอนปู่ตานะคะชุดที่จะเป็นชุดเด็ดนั้นได้ตัวไหนนะคะ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะพี่น้อง
เพิ่นอาจว่า65อาจจะเป็นทั้งบนทั้งล่างเพิ่นบอกแบบนั้นอาจจะเป็นทั้งบนทั้งล่าง6กิโลกับ3โลหมุนข้างหน้าหรือข้างหลัง
ที่
สามโต
รถก็หลายโตนี่ล่ะ
ค่ะ
ข้างบนนี้อาจจะ
เขาเจ้าบ่ได้ให้หลาย
ว่าจังไดก็ค่ะ
ข้างหน้าหรือข้างหลังในลอตเตอรี่
นั่นเด้นั่นเด้
414
นี่อาจจะเป็นทั้งบนทั้งล่าง
ได้ตัวไหนจ้ะ
กับ65นะครับ
ห้า
เขียนไหนงาน
ปูเพิ่นให้
65นี่นะอาจจะเป็นทั้งบนทั้งล่าง
เพิ่นให้ตัวใดจังมา
นี่ครับ
414
อ่านให้ FC ฟังหน่อยจ้ะ
ปูเพิ่นให้ข้างบนนี่เนาะ
จ้ะ
414ครับ
414
แต่ว่าข้างล่างนี่65แต่ว่าจะบนหรือล่าง65นี่แต่เฮาคูณสามารถคูณได้
หลายโตเด้
เพิ่นให้ซ้ำนี่เด้
ให้เท่านี้
ครับ
แม่นบ่ได้ให้หลายที่ซุ่มมัน
บ่ให้หลายเด้
เด้ปูเพิ่นแน่นอนอยู่แล้ว
สาธุเด้อปูเด้อคอยลูกหลาน
ปกตินี่ตัวเลขของดอนเฮานี่เดินดีเขาดีแม่นบ่ค่ะแต่ละปี
แม่
3ปีที่แล้วก็บ่พลาดเด้อ
ใช่หรือก็
3ปีที่แล้วบ่พลาด
เชียงไทยก็เป็น
เชียงไทยก็คิว
คนที่มา
บ่พลาดแบบใดค่ะ
บ่พลาดก็หมายคือว่าเขา
เขาทุกปี
แม่นครับ
หมายเข้ามาเลขดอนนี่เขาทุกปี
เขาทุกปี
ได้โชคก้อนใหญ่สุปีป่ะจ้ะส่วนมากเลขนี่คือเพิ่นจะได้มาจากไดค่ะจุดธูปบ่คือว่าขอเอา
จุดธูปแล้วก็ขออันนี้เป็นเลขของปู่
เป็นอันที่มาดลบันดาลให้กวนจ้ำเฮาได้เว้าเอ่ยออกมาจากวาจา
ครับ
เอ่ยออกมาจากวาจาจากกวนจ้ำ
ค่ะ
คือเพิ่นมองความคิดเห็นว่ามอง
เพิ่นมาบัดลบันดาลในสมองผู้กวนจ้ำมันได้บอกออกมาตามนั้น
คันเฮาไปจุดธูป
จำชื่อเราเอง
บ่ตอบโมเมนต์เทียนจุดเลย
คันเฮาจุดธูปนี่จุดเทียนนี่คือ
ในกวนจ้ำเพิ่นมาดลบันดาลให้เลยนี่ตัวนี้
ได้ทุกโตได้ว่าไผสิเชื่อไผถือไผมัน
แต่ว่าเฮาก็ต้องเชื่อนี่ล่ะ
ผู้เราให้มาตัวนี้
เชื่อผู้กวนจ้ำเฮานี่ล่ะพอถวายจากกระโทษเพิ่นเป็นกวนจ้ำ
ค่ะ
เพิ่นเขียนบอกว่าอาจจะเป็นบนก็ได้414
ค่ะ
ล่างอาจจะเป็น65
ครับ
ว่าจะไดก็ค่ะเว้าไม่ก็ดู
บน 414
ค่ะ
ล่าง 65
เขาก็ซื้อทั้งบนทั้งล่างเลย
จะเปลี่ยนไป
หางเดียวเม็ดเดียวเนาะทั้งบนและล่างหางเดียว
414บน
ค่ะ
ล่างหรือบนอาจจะเป็น65ก็ได้
ค่ะ
สองอย่างสองอย่างสองอย่าง
สองอย่างเอาไปโอ FC ขอขอบคุณ FC ที่มาดูแลแล้วมาเบิ่ง
โซ่ตัวเลขไหมก็ไม่ได้เบิ่งอยู่ค่ะแต่ทายหนาผู้เว้า
เป็นตัวเลขนะครับของปู่ดอนปู่ตา
ก็อยากเอาผู้เว้านะคะมันจะชัดเจน
ชัดเจนครับ
ชัดเจนเมื่อกี้ก็ฟังคุณพ่อพูดไปแล้วนะคะ
ว่าปูมันก็เคยให้ผู้ปีก็คือกับตรงผู้ปีอยู่
ค่ะ
แล้วปีนี้อาจจะตรงหรือบ่ตรงก็แล้วแต่เฮาว่า
เป็นแนวทาง
มันก็อยู่กับศรัทธาเฮาคือเก่า
ค่ะ
อยู่กับศรัทธา เรามีศรัทธาท่านก็สามารถให้ได้
ค่ะ
เพราะว่าเป็นท่านเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และก็เป็นนิมิตขึ้นได้
ค่ะ
จะตรงหรือไม่ตรง อันนี้เป็น
กระยาปีมันมาอยู่ลง
งวดนี้ให้ตัวนี้เนาะพอเนาะ
ชน คิดเอา
ค่ะ
ว่าท่านจะให้ตรงหรือไม่ตรง แต่ถ้าตรงก็ถือว่าท่านนิมิตได้
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ตรงก็ถือว่านิมิตไม่ถูก แค่นี้แหละครับ
ฝาก FC ไว้เด้อพี่น้องผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะคะทั้งทางเพจทางช่องนะคะ ตัวเลขของดอนปู่ตาอยู่ที่บ้าน
โป่งเชือก
โป่งเชือกนะคะ ดอนปู่ตาบ้านโป่งเชือกนะคะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าดอนปู่ตาแดนศักดิ์สิทธิ์ให้โชคแตกแสนแตกล้านเนาะพ่อเนาะล่าสุดนะคะ3ปีซ้อน
ครับผม
3ปีซ้อนแตกล้านใช่ไหม
แตกล้าน
นั่นเห็นบอพี่น้อง ถ้าใครอยากได้โชค งวดนี้ย้ำตัวเลขหน่อยคุณพ่อ
อ้าวบน 414 ล่างก็ได้บนก็ได้ 65 บนก็ได้ล่างก็ได้
ค่ะ
มีสองตัวแค่นี้ครับ
มีเท่านี้เนาะพ่อ
ครับไม่มาก
ค่ะ
แค่นี้ครับ
บนหางเดียวล่างหางเดียว 414 และ 65 นะคะ FC ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภขอให้เฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะ
จุดเทียนเอาเทียนมาดนักร้อง
พ่อ
ที่14ล่ะ
พ่อเฮ็ดบุญน้ำดอนพ่อเฮ็ดบุญน้ำดอนจ้าสาธุเฮ็ดบุญน้ำเด้อพี่น้องให้ได้โชคได้มา
โชคลาภมีเพิ่นน้ำปูเอ้ย
สุขุสุข
เพิ่นมาสร้างครัวซอย
จ้า
เอ้ยเฮ็ดครัวทางคุณ
เห็นเด็กยัง
ว่าที่เราที่ยังเนี่ยหาคนตกฟ้าลงมามันจะบ่มีหมองเฮ็ดอยู่เฮ็ด
แล้วจะได้ก็จะเอาขั้วมันบ่คันแมนว่าโชคหมานเนาะ
อันนี้คือผมบอก
เพิ่นสิเฮ็ดหม่อง
ทางผู้ใหญ่บ้านทางกันผู้ซอยเพิ่นไปแล้วว่าเฮาอยากได้ครัวครับ
หมายความว่าถ้าเกิด
แพ้ไทบ้านเอา
ได้ตัวเลขตัวนี้ไปเป็นโชคลาภเนาะ
แม่น
เพื่อผู้ใดอยากเฮ็ดบุญน้ำแม่นบ่พ่อนะคะ
บ่ได้ว่า100 200 5บาท3บาท10บาทก็ได้
ถือว่าเฮ็ดบุญน้ำกัน
แม่น
จ้ะ FC นะคะ สาธุสาธุเด้อนักร้องกะหลายได้อพี่น้องมื้อนี้เพิ่นม่วน <laughs> เพิ่นมีความสุข โอ้จะผูกแขนให้เจ๊ตัง เอาแล้วเนาะ
ผูกแขนให้
เมื่อพร้อมกันอยู่บ่มื้อนี้ เจ๊ตังเมื่อส่งอยู่บ่นี่โบกมือแล้วบัดนี้ <laughs> พี่พ่อโบกมือแล้ว โอ้ พ่อ
เงา
ให้พร
ตามมือเข้า
ค่ะ ค่ะ โตใด ให้โตใดเลขหยัง โอ้
ลูกจอกไปจับ บ่เคยนกจอกจับ
ฮะ
ลูกจอก
นกจอก ค่ะ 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 โอ้
ตาดอกกันเพื่อนเนี่ยมันยาว
อีหยังกับพ่อ นกจอกบ่พ่อจับใส่พ่อ โอ้จ้าจ้า ค่ะ 65บ่พ่อว่า เอาปาดปาด <laughs> เว้าไม่ก็ดูนกจอกจับนี่เลขหยังเกาะ
หกหารเพิ่นเขียนให้
หาเมื่อเดียว
โอ้ เป็น65
ผมว่า
ค่ะ
จับก่อน
ค่ะ
เขาเพิ่นจุดธูปได้นั่น
ค่ะ
414
เลขพอจำนั่นคือสองตัวนี้65แม่นบ่จ้า
แม่น
65นะคะ FC
ยายต่อย
สามตัวมีบ่พ่อ สามตัวมีบ่
นั่งเข่าโอ้ย
เชิญค่ะ พ่อจำบอกนะคะ FC 6565นะคะ FC สาธุเอาเด้อนะคะ สามตัวได้414ว่าซั่น
ว่าเราทำ
ไปพ่อใหญ่เฮาบ่เมื่อหมาหน่อยเต้นก็ยอม
ไปเต้นครับ
เอาเนี่ยนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ FC ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ ก็ขอให้ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ